ว้าวมาเอาพี่น้องคันนี้สภาพ1 ใน 100มิสไม่ใช่อีซูซุดราก้อนอายในตำนานกว่าสิหามาได้ที่สำคัญเป็นเครื่อง 2.8 ตัวท็อปสภาพ1 ใน 100พี่น้องบอกเคยเจอเลยรถที่มันสวยขนาดนี้พี่น้องเอ้ยย่าหอยย่าให้ข่อยสาธยายสรรพคุณหลายคือแบบว่าสวยอะสวยมากเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นระบบนี่เป๊ะนะครับเป๊ะสภาพนี่เอามาเบิ่งเรื่องของชุดสีไม่ต้องพูดนะครับ
อ่า อ่า
70-80% นะครับดอกยงดอกยางพอใช้ได้นะมาดูภายในนี่ สีทองด้วยดราก้อนทองสีทองโอ้ยสีแห่งความโชคลาภจริงๆพวงมาลัยแต่งเล็กน้อยนะครับ พวงมาลัยโมโม่แต่ว่าดังแล้วพี่น้องแต่ว่าดังแล้วเอ๊ะ
ดังกันไม่ดัง
นะ ย่ามสิโฆษณากับบ่ดังซ้ำนะนี่เหยียบดูเหยียบเบิงคลัตช์เกียร์อะไรนี่โอ้เดี๋ยวฟังคันเร่งฟังคันเร่งนะ เป็นไงคันเร่งเป็นไงเครื่องยังแน่นครับผมคลัตช์เกียร์เหยียบไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเป๊ะกูบอกแล้วว่าระบบมันเป๊ะเองพี่น้องเบิ้งใส่เกียร์ 1 2 3 4 5โอ้ยเป๊ะเป๊ะใส่เกียร์ยังเป๊ะพี่น้องแอร์ยังเย็นวิทยุมีพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่เจ้าของเดิมข่อยไปซื้อมาแต่ฉะเชิงเทราพี่น้องสีว่าวพื้นยังสิ โอ้ของดีตอนนี้ เฮ้ยพี่น้องของดี
ตะกรุดพร้อมแล้วเนี่ย
ตะกรุดได้นี่พี่น้อง
<laughs>
ตะกรุด ทองของดีของดีพี่น้องเดี๋ยวแถมให้อันนี้แถมให้ว่าเอาดอกเดี๋ยวแถมให้พี่น้อง
อืม
นะครับผมไปเอามาจากฉะเชิงเทรา ตอนซื้อเนาะอันผู้ขายก็ไม่ได้บอกว่าเครื่องอีหยัง
อืม
ก็ซื้อในราคาถูกถูกซื้อมาถูกถูกพี่น้องแต่ว่าพอเอามาเปิดเบิ่งเครื่อง 2.8 โตท็อปพี่น้องเอ้ยโอ้ยกูบ่อยากสาธยายนี่กระจกปรับไฟฟ้าออโต้พร้อมนะครับผมออโต้ป๊าดสภาพ1 ใน 100พี่น้องเอ้ยกว่าสีหาจังสี่ได้เดี๋ยวขี่เบิ่งอ่ะเดี๋ยวนั่งดีๆก่อน โอ้ยนี่ใส่เบรกมืออยู่ เพื่อนตัว ครับดีครับดี เพื่อนตัว เล่นดีเล่นดีบ่จึ๊กบ่จึ๊กใส่เกียร์นิ่มเลยพี่น้องจ๋านะเดี๋ยวเบิ่งของเครื่องอีกโอ้ งามแหงงามแหงนี่ เอาไปแลนงานก่อสร้างเอาไปแลนไม้แลนฟืนมีเหล็กโลบาด้านหลังเอาคาดขึ้นพี่ผูกสีแดงประโดนหลังคามักบอยแนวพี่
มักครับมัก
มักเขาให้เขาหน้าเขาสวนเนาะไลเนอร์สวยงามครับพี่น้องรถบ่มีผุเด้อเบิ่งดากเบิ่งดากเดี๋ยวพาเบิ่งดาก ดากรถเด้อบ่แม่นดากคนนะคือเบิ่งยกเบิ่งว่าน ขึ้นสนอกสนิม บ่มีพี่น้องใบไม้นี่ไอเรื่องปกติได้จอดไต่โฮมนะครับโอ้ยรถงามแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับรถผู้เฒ่าผู้แก่พร้อมพูดได้จังได พูดได้จังไดนี่เด้ นี่ไอ้กันชนท้ายด้านหลังอีกรถผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ยนะครับไฟงามๆท่อใหญ่ๆนะครับสีได้ระบายดีๆพี่น้องนะครับรถรับประกันเลยความสวยความงามนี่ที่หนึ่งเป๊ะเวอร์นะครับมาเบิ่งห้องเครื่องนี่เสาเอกเสาโทมีพร้อมนะครับพี่น้องมาเบิ่งห้องเครื่องพี่ ระยะ15เบิ่ง โอ้ยงามแห้งคันนี้งามแห้ง สภาพ1 ใน 100ตั้งแต่ขายดาก่อนมานี่ล่ะ ห้องเครื่องเครื่องอย่างแน่นบ่มีลงบ่มีหลวมเพจเดิมนะครับผมเครื่องดีๆเครื่องใสๆเบิ้งหม้อน้ำเบิ้งน้ำฝนนี่ น้ำบ่มีปั๊บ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 บ่มีเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์บอกเลยรถเป๊ะเวอร์เครื่องยังแน่นเอาเบิ้งอีกรอบวะ เบิ้งอีบอสิเหยียบช่วยอีกจังหน่อยเอาเครื่องยังแน่น เป๊ะเวอร์ หวนตัว ราคาเงินสดแสนนิดๆขวัญใจคนจนเสี่ยยะจัดให้ได้เครื่อง 2.8 ตัวท็อปพี่น้องเอ้ย 2.8 ตัวท็อปเดี๋ยวลงก่อน 2.8 ตัวท็อป อีซูซุ ดราก้อนอาย 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาท ราคาต่อรองได้พี่น้องมาเบิ่งรถก่อนมักถูกใจคุยราคากันนะครับครับกลับได้เลยเล่มภาษีพร้อมโอนให้นะครับพี่น้องจ๋ามาขวัญใจคนจนเสี่ยยะจัดให้กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องแจ๋ว